ได้ GED หกร้อยสิบเอ็ด ค่ะ Offer ไป สอง ที่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ชื่อ Namking ค่ะ อายุ สิบเก้า เคยเรียนที่เซนต์ฟรานซิสประเทศสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็เรียน GED แล้วก็ IELTS ที่ The Planner ค่ะ Offer ไป สอง ที่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ มีมหาลัยเวสต์มินสเตอร์กับ University of Sussex ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวก็เลยเลือก University of Sussex ค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> แต่ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเหมือนได้ยินมาว่า University of Sussex มันติด top เรื่อง International Marketing แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ายากด้วยค่ะ เรื่องของภาษาเรื่องของอะไร แต่สุดท้ายก็เข้ามาได้ค่ะ ก็ทั้ง GED และ IELTS take คอร์สเดี่ยวทั้งสองคอร์สเลยค่ะ ตอนแรกเรียน GED ก่อนก็รู้สึกว่าประทับใจหลาย ๆ เรื่องค่ะ แบบเรื่องวิธีการสอนแล้วก็วิธีการเหมือนทำให้เด็กเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วพอดีแบบคุณแม่แบบไว้วางใจที่จะให้เรียน IELTS ต่อก็เลย take คอร์สเดี่ยว IELTS ต่อเลยค่ะ ก็คุณแม่เลยค่ะ ตอนที่คุณแม่แบบหาที่เรียนว่าเรียน GED ที่ไหนดี แล้วตอนที่ไป search ใน Google Safari ก็เจอที่ The Planner อันดับแรกเลยค่ะ คุณแม่ไว้วางใจเพราะว่าแบบว่าเวลาคุณแม่สอบถามอะไรไป พี่แอดมินก็คือพร้อมตอบคำถามทุกคำถามเสมอเลย ก็สนุกมากค่ะ คุณครูทุกคนคือ friendly มาก พี่พี่แอดมินก็คือตอบไวยิ่งกว่าคนในครอบครัวอีก แล้วก็เวลาสอบถามอะไรก็สามารถตอบคำถามได้ทุกอย่างเลยค่ะ เหมือน feel เรียนเหมือนแบบ feel ติวกับเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ยก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะไปเรียนต่างประเทศหรือในไทยก็สามารถติดต่อที่ The Planner แล้วก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆแน่นอน สมัครติว add ไลน์ at The Planner.